ความสุขของเราวันนี้นะคะ ก็คือ BEARHOUSE เปิดสาขาใหม่ค่ะที่ Charn Avenue นะคะ แต่ว่าสาขานี้ไม่นับเป็นสาขา เพราะว่าเป็นมินินะคะ ไม่นับเป็นสาขาที่ 41 นะคะ จะบอกว่าคนนี้นะคะ คุณเบิร์ตเป็น BD นะคะ คุมก่อสร้างทั้งหมดของเรานะคะ ตั้งแต่มีเขามาร้านก่อสร้างไม่ late เลยแม้แต่วันเดียว
ครับโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณ
แก เขาทำให้ BEARHOUSE เปิดได้ตรงเวลา แล้วก็งานเนี้ยบกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดชอบมากๆแล้วราคาคุณทำตามงบหรือเปล่า
ราคาทำต่ำกว่างบครับต้องบอกว่าต่ำกว่างบ
เอ้ย
ต่ำกว่า งบที่เหลือเอาไปให้ marketing ครับได้ทำโปรโมชั่นต่อ
และที่สำคัญนะคะ BD คนนี้คุณเบิร์ตอ่ะเขาเผื่อเวลาให้ operation เราอ่ะได้ลองทำงานลองเปิดสาขาด้วย จริงไหมคะ
ใช่ครับ
ดีครับดีดีถูกต้องครับ ก็มีเวลาได้เตรียมของเตรียมอะไรก่อน ว่าไม่กระชั้นชิดจนเกินไป เด็กก็ไม่รีบ
ตอนนี้ต้องมาดูตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นป้ายโลโก้ของเราแล้วก็มีไฟ
นี่นะคะ
panel ไฟ panel ตรงนี้จะเป็นสื่อถึงธาตุไม้และธาตุดิน
ตั้งแต่มีคุณเบิร์ตเข้ามานะคะนี่รอยยิ้มของคุณการก็มากขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ต้องระบายมากแล้วนะคะ ร้านออกมาค่อนข้างเนี้ยบนะคะ แล้วก็ออกมาตรงเวลานะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาเลย มีทีมดีๆนะคะ ก็ทำให้เราอ่ะมีความสุขแล้วก็กล้าฝันมากขึ้น ได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับมีความภูมิใจที่ร้านเปิดได้ตรงตามเวลา
คุณเบิร์ตอยู่แบร์เฮาส์มากี่เดือนละ
ร้านแล้วชื่นใจ เดือนนี้เข้าเดือนที่6แล้วครับ
แล้วอยู่ที่นี่รู้สึกยังไงบ้าง
ดูที่นี่ผมรู้สึกว่าคุยง่ายนะผู้บริหารคุยง่ายดีแล้วก็มีอะไรเข้าใจเราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ
ต้องขอบคุณคุณเบิร์นนะคะ
ครับขอบคุณ
ที่ทำให้ร้านออกมาสวยแล้วก็ตรงเวลาได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะร้านแบร์เฮาส์อ่ะก็เหมือนบ้านของน้องๆพนักงานหน้าสาขาเนาะถ้าเราทำบ้านที่ดีให้เขาอยู่เขาก็จะมีความสุขแล้วก็อยู่ได้ยาวๆฝากแบร์เฮาส์สาขาชานด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
Charn Avenue ค่ะแจ้งวัฒนะ